หลอดฉีดยงฉีดยาให้เราล้างจานเราก็กินเข้าไปครูจะได้ไม่ต้องให้เราล้างจานไง
กินไม่ได้
เห็นไหม อืมก็กินเข้าไปเลยสิ
เสียงอะไรน่ะ
กาวของจริงกินไม่ได้นะครับห้ามกินตามเด็ดขาดนี้ทำมาจากขนมคุณนั่นนกครับนั่นนก
ไหน โอ้โห
ทุกคนครับถ้าใครนะครับชอบความแปลกใหม่แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ตีกับน้องแล้วก็แม่เนี่ยกินอะไรแปลกๆอีกนะครับถ้าทำได้เดี๋ยวจะทำให้เลยครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง สามหมื่นไลค์ตีจะได้กินของแปลกกันอีกนะครับนี่ อ๋อสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าตื่นเต้นมากเพราะเราเนี่ยจะได้มาเรียนตั้งหลายวิชาเนาะมีทั้งวิทย์ศิลปะคณิตภาษาไทยอุ้ยตื่นเต้นจังเลย อุ้ย
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณคร
อ่า สวัสูดีลูกศิษย์ทุกคนหาสีน้ำเงินใส่สีแดง
อะ นี่มันสีเขียวหรือเปล่า
นี่แหละสีน้ำเงิน
เฮ้ย
โอ้สีน้ำเงินมีน้ำเงิน
สีน้ำเงินมันแบบนี้เหรอ
กันตินิดเดียว
นิดเดียวว้า
ลูกศิษย์ครูเป็นยังไงแล้วครูล่ะว้า
โอ้ย ไม่ไม่
เป็นลิซ่า
เออ เออเออกล้าพูด
เดี๋ยวครูต้องไปหายาแก้ก่อน พวกเธอนี่ครูบอกให้ใส่น้อยๆไปก่อนนะ
เร็วๆนะครับเฮ้ยโบฉันรู้สึกเห็นพวกสกอตไบรท์แล้วฉันเริ่มหิวอ่ะเนี่ยพวกหลอดฉีดยงฉีดยาให้เราล้างจานเราก็กินเข้าไปครูจะได้ไม่ต้องให้เราล้างจานไง
มันกินไม่ได้
เห็นไหม
นี่ครูได้ยาถอนพิษแล้วนะ
อืม
แค่นั้นเองเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
เป็นข้อสอบให้เธอทำไปนะ
อืมแล้วครูจะไปทำอะไรอะครับ
ครูจะนอน
อ่ะพี่หิวอีกแล้วอ่ะ
มาไม่ติด
เอาทำไมดีอะกินปากกาเข้าไปเลย
เราหิวก็จริงนะแต่เราไม่กล้ากิน
ยากหรอก อืมก็กินเข้าไปเลยสิ
เสียงอะไรน่ะ
เปล่าครับคุณครูพอดีว่าทำปากกาตกอะครับ อะไรอะ โอ้ยน่ากินนะ
อืม
เสียงอะไรเนี่ย
หิวมากเลยทุกคนยางลบหอมมากเลยอ่ะ อืมน้องกินยางลบอ่ะของจริงกินไม่ได้นะครับยางลบอ่ะอืม
อันนี้ของจริงกินได้อร่อยด้วย
อืมมึงมากนี่ไม้บรรทัดไม่ต้องวัดกันแล้ว มึงไม้บรรทัดไปเลย
แต่อันนี้อร่อยกว่า
โอ้ โอ้ยหลับค่อยดีหน่อย อุ้ยเด็กชายกติทำอะไรนะ
เออก็ก็ผมผมหิวอ่ะ
เธอนี่น่าจะหิวมากเลยนะ งั้นครูให้ไปพักเบรกก่อน
ขอบคุณครับ แป้งลบก็ได้กินได้ไหมโบ ฉันอยากกินขนมอะไรที่มันแบบกรอบๆอะไรอร่อยบ้างอ่ะนี่คือแบบฉันกินพวกของกินได้พวกนี้มันไม่อร่อยเลยอ่ะ
นะ
หิวก็หิวไหนหุ้ยอะไร
ขันติไม่ต้องกินปากกายังลบแล้ว
จริงเหรอ
เรามากินขนมข้าวหอมมะลิอบกรอบปรุงรสตา BinBin กันดีกว่า
อ๋อขนมน่ากินจังขอแบ่งมาลองหน่อยนะ
ได้สิ
โอ้ย แผ่นกลมๆขนาดกำลังดีแถมมีสาหร่ายจริงๆอยู่บนหน้าขนมด้วย หืมหอมมาก กรอบอร่อยกลมกล่อมเข้าถึงรส spicy seaweed แบบสุดๆโอ้โหทุกคน สาหร่ายเน้นๆเลย อืม อืม อร่อยมากหยุดเคี้ยวไม่ได้เลยอ่ะ
อิ่มกันยังคะนักเรียนอุ้ยนี่ขนมข้าวหอมมะลิอบกรอบปรุงรสตา
อืม
BinBin นี่ครูชอบมากเลยนะ
อืมอร่อยมากเลยเนี่ย
ครูชอบกินตอนทำงานและตอนดูหนังเขามีหลายรสด้วยนะอุ้ย
อืม อืม อืมอร่อยมาก
ครูก็ชอบกินเหมือนหนูเลยค่ะ
ดีเลยปกติอะติชอบกินขนมที่มันกรอบๆหอมๆอร่อยๆแบบนี้อยู่แล้วต้องไปตามหาให้ครบทุกรสเลยแต่ว่าซื้อที่ไหนอะ
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือแฟนเพจ BinBin ไทยแลนด์เลย
อืมเหรออืมเดี๋ยวไปซื้อว่างอืม
อ้าวคุณครูกับขันติกินขนมหนูหมดเลยอ่ะ
โอ้ย ก็มันอร่อยอะโบอื
ใช่ใช่
ม โอ้โหขนมข้าวหอมมะลิอบกรอบปรุงรสตา BinBin เพียบเลยอ่ะอุ้ยคุณครูศิลปะต้องชอบกินแน่ๆเลยเนี่ย อ๋อสวัส
สวัสดีจ้านักเรีย
ดีครับคุณครูคุณครูคนเดิมอีกแล้วอ่ะ
น วันนี้เป็นวันศิลปะแจกกระดาษให้เธอวาดรูปครูให้สวยที่สุด
โอ้โห
วาดไปนะครูจะกินขนม
เอา ต้องวาดรูปครูกินขนมไหมเนี่ยเอออาโบเอาสีไหนดีอะ
อืม
กาวของจริงกินไม่ได้นะครับห้ามกินตามเด็ดขาดนี้ทำมาจากขนม
เร็วๆนะเหลืออีกห้านาทีนะ
อุ๊แผ่นจานกินได้ทุกคนครูจะเสร็จแล้วครับคุณครู
มาแล้วค่ะระบายสีแล้วค่ะ
ผมเสร็จแล้วครับคุณครูนี่ครับ
หญิงโบดิครูดูสิเด็กหญิงโบ วาดสวยครูต้องให้รางวัลครูให้ขนมเป็นรางวัล
ค่ะ
โอ้
นะ
ขอบคุณค่ะ
ย
คันตี้
ผมก็ อ่าผมพร้อมที่จะท่องกลอนแล้วครับคุณครูอุ้ยคุณครูนั่นนกครับนั่นนก
ไหนโอ้โห
นี่นะครับคุณครูตัวอะไรอ่ะ
เธอไม่ต้องมาหลอกครูเลย ขันตี้ทำอะไรอ่ะขันตี้หยุดกินอาหารแปลกๆเดี๋ยวนี้เลยนะครูแนะนำให้เธอกินขนมง่ายๆอร่อยสะดวกขนมที่เรากินได้อร่อยอร่อยและแบ่งปันกันได้ทุกที่นี่ขนมข้าวหอมมะลิอบกรอบปรุงรสตา BinBin ครูแจกขนมอานี่เด็กหญิงโบ
ขอบคุณครั บ
นี่เด็กชายขันติ
เย้ทีนี้ติไม่ต้องกินอาหารแปลกแล้วกินอันนี้อร่อยกว่าเยอะเลยทุกคน
อย่าลืมไปหาซื้อกันนะทุกคนมันอร่อยมากจริงๆ
อื ม